สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเซฟอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อีพีนี้นะครับพาพี่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาอยู่บรรยากาศกลางทงหน้าครับพี่น้องนะครับวันนี้หอยวิมาเลี้ยงงัวอยู่ทงยุทธาว่ามีงัวอยากจะเปิดแบงพี่น้องเฮ้านะครับวันนี้มีหลายโตนะครับมีคูแม่ลูกแล้วก็มีฝาแฝดตัวเมียสวยๆครับพี่น้องนะครับ
ลูก ลูกแฝดฮุตตันครับ
นี่ครับลูกสาวฮุสตันงามยกคูเลยพี่น้องนะครับเป็นงัวฝาแฝดครับพี่น้อง
แม่ แฝดแม่ครับ
เอาแม่ก็ทับแล้วเนาะ
แม่กระทับแล้วครับผสมได้อาทิตย์หนึ่ง
อ่าแม่ทับได้อาทิตย์หนึ่งครับพี่น้องนะครับมื้อนี้มีจักโต
ฮุตตันคือเก่าครับ ผสมพอเก่า
อ่าพี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงมื้อนี้มีอ่าแม่ลูกซี่โคมหาโคมมีคูเทพสวยๆกับมีครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ทักทายหอยวีเพิ่นจักไว้ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอานะครับมื้อนี้มีจักโตครับทั้งหอยวีทั้งเบิด
มือนี้ก็ที่มียักสิบกว่าตัวยี่สิบตัวแล้วครับมีแต่เด็ด
ครับผม เอานะครับแม่ลูกตัวเมียแฝดสวยๆเลยนะครับเนาะ
<laughs> นี่ได้ก็มึงอีกทีนึง แม่ครับ
นะครับผมเอานะครับก่อนไปรับชมฝากที่ยูเบอร์โทรจังหน่อยนะครับ
ที่อยู่กับบ้านเราอีกกุ้มตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกวลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์แปดสามแปดสามศูนย์แปดศูนย์สี่หกครับ
ครับผมสนใจกับ add ไลน์มาได้เนาะ
ครับผมเฟซบุ๊กกับวินัยมาละครบครับผม
ครับผมวินัยมาละครบครับพี่น้องนะครับผมเอาว่าคู่แรกก็ดีกว่าผมว่านะครับผมอยากได้ให้พี่น้องนะครับเบื้องต้นคลิปอันนี้คือว่าแฝดครับพี่น้องลูกฮุสตันเก้าเก้าเก้านะครับเป็นฝาแฝดอายุจักเดือนครับ
เอาคนนี้ได้เอา มันไอ้มันมีใบอยู่ด้วยครับมันจะอยู่ประมาณสี่ห้าเดือนนี่แหละครับผมบ่ได้เมืองใบ
สี่ถึงห้าเดือนนะครับผมฮุสตัน
มีใบมีหลอดครบครับผม
เก้าเก้าเก้าของหนองแดงฟาร์มนะครับเป็นฝาแฝดนะพี่น้องนะครับนี่แหละครับคู่นี้ อ่าเป็นแฝดตัวเมียสวยๆลูกตัวที่ไหนครับนี่คู่นี้
ลูกลูกตัวที่สองครับผม
สามค่าทองเนาะ
สามข้าทองครับผม
เอาสามนี่แม่ทับได้หนึ่งอาทิตย์แล้ว
แม่ครับ
ทับพอได้ไปครับรอบนี้
ทำไปหัวตั้นไปที่เก้าครับผม
ใส่พอเก่าเนาะครับเนาะ แม่สูงประมาณร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องนะครับโอ้ลูกสาว
ให้แต่ลูก
ลูกสาวนี่เฮ็ดเขาเรียบร้อยแล้วบ่ครับ
ให้แต่ลูกแม่ครับมันน่าจะเป็นรุ่นธรรมชาติด้วยครับ
เอารุ่นธรรมชาติบ่ครับ
ครับมันน่าจะเป็นรุ่นธรรมชาติ
นี่ครับพี่น้องสวยๆเลยฮุสตันเก้าเก้าเก้าของหนองแดงฟาร์มนะครับสวยคูครับพี่น้องฝาแฝด
งามคูครับ
เอานะครับใส่พอเก้าพร้อมผ่านในหนึ่งอาทิตย์แล้ว
ใส่พอเก้าครับ
นะครับเอาราคาสามแม่ลูกนะครับสี่กับตัวในท้องซื้อสามได้สี่เปิดไปแล้วได้ครับผม
เปิดไปเก้าหมื่นเจ็ดครับผม
เก้าหมื่นก็อีกเจ็ดพันนะครับผมเอาซื้อสามเอาไปรุ่นสี่นะพี่น้องนะขออภัยบอกผิดนะครับผมซื้อสามตัวนี่นะครับเอาไปรุ่นตัวสี่ในท้องพร้อมทับไว้พอเก้า
ส่งฟรี
พี่น้องเบิ้งสีนะครับ
ส่งฟรีจังหวัดอีสานครับ
นี่ครับฝาแฝดเพศเมียนะครับผมฮุสตันเก้าเก้าเก้าของหนองแดงฟาร์มครับพี่น้องนะครับสวยๆเลยนะครับสามตัวแม่ลูกนะครับสนใจกะทักทายห้อยวิมาได้นะครับมาชมตัวจริงก็ได้ห้อยวิเนาะ
ครับผม
ตำหนิมีบางไหนบ่ครับคู่นี้
ตรงนี้ผมมีครับ
อ่าตำหนิบ่มีได้อพี่น้องสาม
มีแต่งามก็ขี่ไร่ครับมึงเอา
นี่ครับ สามโตแม่ลูกครับพี่น้องใครหาอ่างัวไปเลี้ยงอยากจะได้เอาไปข้าวเดียวคุ้มเลยพี่น้องได้เพชรเมียทั้งหมดสามตัวในทองเขาไปรุ่นเอานะครับเอานะครับผ่านไปคู่แรกนะครับต่อไปนะครับแม่ลูกคู่เทพ
สี่ตัวเลยครับ ลูกสองลูกเทพครับผม
อีกหนึ่งคู่แม่ลูกสวยๆ
ตัวนี้ก็แม่แม่มันไอ้มือผมไปเอาแต่เพิ่นว่ามันติดสัตว์แล้วแต่ว่ามันผมผสมบ่ทัน
พี่น้องเบิ้งลูกนะลูกสาวพ่อไดครับตัวนี้
เคหกแปดครับ
ลูกสาวกาเลต เค เอฟ หกแปด
หาถึงหกเดือนครับ
อ่าห้าถึงหกเดือนเบิ้งลูกสาวเพิ่นเบิ้งเลี่ยมโตพี่น้อง
ครับผม
นะครับนี่ครับ สูงใหญ่ องศาขาดีใหญ่หนาเลยพี่น้อง ให้เบิ้งนะครับผมเรียบเป็นลูกตัวที่ไหนครับนี่
ลูกแรกครับผม
อันนี้ลูกแรกเนาะครับเนาะอันนี้ลูกแรกนะครับพี่น้องเชื่องเลย
ครับผม ยังกินนมอยู่นะครับ
แม่ทับอีกไหมครับ
แม่แม่ยังประทับครับผม
อ่าแม่ไม่ได้ทับเนาะ นี่ครับ
แม่เพิ่นติดสัตว์แล้วนะครับความที่
อ่า รอบหน้าทับเลยเนาะ
ครับเหลืออีกสิบกว่ามือครับทับเลยเลย
อ่าประมาณอีกสิบกว่าวันทับได้แม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้อง
ครับผม
ประมาณร้อยสี่สิบห้าเบิ้งเหลี่ยมโตเบิ้งลูกเพิ่น มาดีครับลูกกาเลตเคหกแปดนะครับพี่น้องอันนี้ สวยเลยนะครับสนใจกะเดี๋ยวถามราคาให้นะครับคู่แม่ลูก เปิดไว้หลายไปเลยครับผมพายวิ
แปดหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
แปดหมื่นกับอีกเจ็ดพันบาทครับพี่น้องคู่แม่ลูกคู่นี่
ลูกคนงามครับครับ
ไอ้นี่ครับลูกเทพๆลูกสวยๆเลยแต่ลูกก็คุ้มแล้วพี่น้องนะครับแปดหมื่นกับอีก
เจ็ดพันบาทครับ
เจ็ดพันบาทลูกประมาณหกเดือนกว่าๆที่เขาเจ็ดเดือนครับพี่น้อง
ครับผมประมาณนี้ครับ
เบิ้งเลี่ยมตัวลูกเพิ่นมาดีนะครับเอาสนใจกะทักทายห้อยวิมาได้ครับพี่น้องคู่แม่ลูกแปดหมื่นกับอีก
เจ็ดพันบาทครับผม
เจ็ดพันบาทต่อรองได้
ลูกเพิ่นไม่เคยผูกเชือกนะครับแต่ว่าสีดึงไว้ให้มึง
นะครับเอา นี่ เฮ็ดเขาเหลือลูกเนาะ
<laughs> เห็นแล้วครับเพิ่นไม่เคยผูกเชือก
นี่ครับเฮ็ดเขาสวยครับพี่น้อง
เพิ่นนั่น
สนใจกับสองคู่ผ่านไปครับพี่น้องนะครับเอาเบิ้งคู่ต่อไปเบิ้งใดครับเบิ้งว่าทองปะครับ
เอาเมื่อทองเลยครับ
อ่าเดี๋ยวไปเบิ้งว่าทองกันครับผม อ่าครับผมมาเบิ้งว่าทองครับพี่น้องเบิ้งสองโค้มไปแล้วมาเบิ้งว่าทองหัวโลน นะครับตัวนี้หัวโลนเขาอ่ามัน
รถข้างนึงข้างนึงขึ้นข้างนึงขึ้นข้างนึงว่าขึ้นครับ
อ่าเป็นงัวเขาบีบี้เนาะอ่าบ้านเฮาเอิ้นงัวเขาบี
เขาเขามีข้างนึง ข้างนึงว่ามีเขา
นะครับ นี่ครับหมอเขาว่าเฮ็ดเขาบอยู่ครับจริงๆอ่ะเฮ็ดเขาหัวโลนนี่แหละพี่น้องนะครับก็เคยมีเงียงหนึ่งโผล่ขึ้นมานะครับสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าเนาะ
ครับผม ครับผม
ประมาณร้อยสี่สิบห้าเป็นท้องแรกหรือท้องสองครับ
ท้องแรกครับผมสาวท้องแรกครับ
อ่าสาวท้องแรกนะครับผมท้องพ่อใดอยู่ครับห้อยวิ
ท้องเทพสามหนึ่งเดหกเดือนครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งหกเดือนประกันท้องนะครับเนาะ
ประกันทองครับผมมีคลิปตัวทองครับผม
อ่าประกันท้องครับพี่น้องเบิ้งหน้าเขาเพิ่น
มีคลิปตัวทองไงครับ
นี่ครับ หน้าดีชีดสวย ให้เบิ้งครับพี่น้องเลี่ยมโตดีหนาลึกนะครับนี่ชีดลางก็สวย ท้ายก็ใหญ่นะครับพัวหางยาวลามลึกท้องอ่ากัมโบ เค เอฟ สามหนึ่งนะครับท้องแรกพร้อมด้วยครับพี่น้อง
ครับผม
หกเดือนแล้วประกันท้องให้
ประกันทองมีคลิปตัวทองครับ
อ่า ส่วนสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าครับพี่น้องได้หนาได้ลึกด้วยครับพี่น้องนะครับเบิ้งหนาตรงเพิ่นฟังทั้งพี่บ่มีเขาพี่น้องฟังทั้งพุ่นมีอยู่เงียงหนึ่ง
ฟังทั้งนี้มีเขาครับ
นะครับอ่าฟังทั้งพุ่นมีอยู่นิดเดียวโผล่ขึ้นมาอาจจะเป็นหมอเอ่อคุดเขาเพิ่นคุดแต่น้อยๆอ่าเขาบ่ทันได้ขึ้นเนาะครับเนาะ เอามีคลิปตัวทองนะครับเนาะ
มีคลิปตัวทองครับตัวนี้ครับ
เอาฟังราคานะครับหอยวิเปิดไปร้านไปนะครับผม
ห้าหมื่นเก้าพันบาทครับ
ห้าหมื่นกับอีกเก้าพันบาทนะครับเนาะ
ครับผมห้าหมื่นเก้าพันบาทครับฟังว่าผิดตัวนี้ครับ
ห้าสิบเก้าทอง เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องสวยๆเลย
หนาลึกมากครับตัวนี้
เบิ้งเป็นจับยกให้เบิ้งงามๆครับพี่น้อง นี่ครับทองสามหนึ่งนะพี่น้องย้ำอีกรอบหนึ่งแม่นี่ได้หนาได้ลึกไส้สามหนึ่งเฟรมใหญ่กระดูกใหญ่
ครับผม
นะครับลูกออกมาเพราะผิดหวังแน่นอนพี่น้องเห็นลูก
ไงใส่ไงเลยครับ
หกแปดแล้วครับพี่น้องวังหันนะครับผมว่าแม่นี่ก็สิให้ลูกประตั้งกันเพราะว่าเบิ้งเรื่องความลึกของลำโตเพิ่นอ่านะครับเทียบกับแม่ของตัวหกแปดเมื่อกี้ผมว่าน่าจะส่งลูกดีใส่กับสามหนึ่งครับพี่น้อง
อย่างนี้ลูก
ห้าหมื่นกับอีก
เก้าพันบาทครับผม
เก้าพันบาทต่อรองได้ครับพี่น้อง
ฟังโมผิดครับ
นะครับผมเอาสวยๆใครสนใจกำลังหาอยากได้แม่หัวโลนงามๆประกันทองเอาแม่นี่ไปเลี้ยงครับพี่น้อง
ฟังโมผิดครับราคาดิ
นะครับบ่ขาดทุนแน่นอนครับผมเบิ่งแล้วถือว่าสุดคุ้มครับพี่น้องแม่นี่เอาต่อไปทองไหนอีกครับผม
เอาทองนี้เลยครับเอาบักยาวไปรถไฟนี่
เอา ใส่ใหญ่เลยนะครับเนาะ
สูงร้อยหกสิบบวกเลย
อ่าสูงหนึ่งร้อยหกสิบบวกครับพี่น้องแม่นี่
กินยาว่าต้องห่วงโง่อยู่นี่ แสดงว่ากินจอย
โอ้ใหญ่ครับพี่น้องแม่นี่มีร้อยหกสิบแล้วพี่น้อง ทองสองเนาะ
ครับผมทองและทองทองสองครับ
อ่าทองที่สองครับพี่น้องแม่นี่เฟรมใหญ่ด้วยครับไผมักสไตล์ติดกระทบ อ่าสูงใหญ่ตัวนี้เป็นงัว
อย่างลูก
แดงโบดเบิ้งพี่น้องเบิ้งเส้นหลัง สีดำนะครับเส้นหลังแลนดำจนสุดโค่นหางปัดเลย จักเดือนในท้องเพื่อนบัดนี้
เขาสามเดือนกว่าครับ
สามเดือนกว่าๆกับพ่อ
เคหกแปดครับผม
อ่ากาเลต เค เอฟ หกแปด นี่ครับมีร้อยหกสิบแล้วพี่น้องแม่นี่ใหญ่เงาปานรถไฟ
มีแท้ๆร้อยหกสิบครับ
นี่ครับ เบิ้ง ผัวหางรามลึกดีประมาณสูงร้อยหกสิบ
บ่ขาดครับ
ลูกสองค่าทองทองได้สามเดือนตรวจทองแล้วเท่าเรียบร้อยเนาะ
แม่ครับพี่กี่เป็นเช้าครับ
เอาผูกรามกินยาดีครับพี่น้องงัวหอยวิ
ยืนมาลูก
นะครับหลายไปได้แล้วครับบาดนี้มองเปิดแม่ใหญ่ๆยังสิ
สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าพี่น้อง แต่กี้นี่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าแน่นอนครับพี่น้องกันเฟรมลักษณะจังสี่ นะครับผมสี่หมื่นห้าพัน
ไปหูแวงหน่อยหนึ่งนะครับ
ประกันทอง เอานะครับ
ไปหูมีแวงหน่อยหนึ่งครับ
อ่าตำนี้มีปลายมาพี่เนาะเอาเดี๋ยวให้เบิ้งนิดนึงครับ
ไปหูแวงหน่อยเดียวครับหน่อยเดียวครับ มีนิดนึงครับมีนิดนึง
นี่ครับปลายหูฉีกนะจะเกี้ยวน้ำเหรอพี่น้อง
ครับผม ครับผมเป็นกินยาไปก็จะไปเกี่ยวน้ำเกี่ยวหยัง
นะครับ เอาสี่หมื่นห้าไอ้งัวทองเฟรมใหญ่ไปนี่แต่เก่ากันราคาเนื้อขันเฟรมนี่ก็แต่ทองเปล่าๆเป็นงัวเนื้อก็สี่หมื่นห้าเนาะ
ครับผม แม่นครับ
อันนี้ทองพร้อมครับพี่น้อง
มีทองรับประกันทองพร้อมครับ
นะครับ รับประกันทองตรวจให้เรียบร้อยเอาผู้ใดไปเลี้ยงก็ถือว่าคุ้ม
บ่ต้องญาติกินยาบ่ดี
<laughs> นี่ครับกลมบ่มีเงยพี่น้องดึงข้อขึ้นมาถ่ายรูปพุ่นละ
กินเล่นกิน
เอานะครับผมเอา
นี่นะครับ
ตอนนี้ครับอันนี้
ก็ทองร้อยหกสิบกิโลแล้วครับนี่
มี อ่าร้อยหกสิบเหมือนกันเนาะ
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ้งมีอีกสองตัวทั้งพุ่นครับพี่น้องแม่ทองนะครับ เอาครับผมมาเบิ่งอีกแม่หนึ่งครับพี่น้องส่วนสูงน่าจะบ่แพ้ตัวเมื่อกี้
ครับผมประมาณร้อยหกสิบกันครับผม
นะครับผม เอาตัวนี้กระแดงโบดคือกัน อ่าท้องจักเดือนครับตัวนี้
ตัวนี้ท้องเขาเจ็ดเดือนแล้วนะครับ
อ่าเข่าเจ็ดเดือนนะครับเนาะเอาตัวนี้ท้องแก่แล้วสำหรับผู้มักอีกอีกสองเดือนคลอดนะครับผมตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนสูงประมาณร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบลูกที่
ท้องก็พอตุ้มตามครับ ไหนเป็นลูกที่สองครับ
อ่าลูกสองค่าทองเนาะ
ครับผม
อ่าประมาณลูกที่สองค่าทองครับพี่น้องไปเบิ้ง
ก็พอตุ้มตามครับ
อ่าเลี่ยมโตกับเจ้าตูมตามเด้อพี่น้องนะครับทองกับตูมตาม
ครับผม
อ่าลูกสองค่าทองตรวจอันนั้นเศร้าเรียบร้อยแล้วห้อยวีเนาะ
เรียบร้อยครับมีคลิปตัวทองครับ
อ่าผมว่ามีร้อยห้าสิบห้าถึงร้อยหกสิบเบิ้งยืนเทียบกับเจ้าของเพิ่นพี่น้อง นะครับนี่ครับสูงใหญ่เลยแม่นี่ เอาฟังราคานะครับบาทที่นี่หันพี่น้องมักน้ำ
สี่ สี่หมื่นห้าพันบาทครับเลือกเอาเลย
สี่หมื่นห้าซ้ำกันนะครับมักแม่เมื่อกี้สีแดงใหญ่คือกันร้อย
เอาเลยครับหรืออย่ายกคู่ก็ว่าไป
อ่าเกือบร้อยหกสิบนะครับตัวนี้ผมมีร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับส่วนสูงกับพอๆกันกับแม่เมื่อกี้ นะครับแต่ตัวนี้ได้ตรงที่ว่าท้องหกถึงเจ็ดเดือนแล้วนะครับท้องกับเจ้าตูมตาม
เห็นยัง
ตัวเมื่อกี้ท้องหกแปดเนาะ
แม่ครับผม
ราคาซ้ำกันสี่หมื่นห้าซ้ำกันครับพี่น้องอ่าสี่หมื่นห้าพันบาทนะครับสนใจก็
มักใสชอบใสเรียกได้ครับ
ทักทายมาได้มักนะครับผ่านไปสามทองแล้วพี่น้องเนาะไว้ทองที่สี่นะครับแม่นี่ก็ทองแล้ว
นี่ก็ทองหกแปดครับมีคลิปตัวทองครับนี่
อ่าทองกาเลส เค เอฟ หกแปดลูกสองค่าทองคือกันเนาะ
ครับผม
โอ้ตัวนี้
มีคลิปตัวทองครับนี่
อ่าเลี่ยมดีนะลึกที่กันครับพี่น้อง เอาประมาณร้อยห้าสิบเนาะส่วนสูง
ครับผม
ก็ประมาณสูงหนึ่งร้อยห้าสิบด้วยครับพี่น้องเบิ้ง ถ่ายเบิ้งเลี่ยมตัวดีถ่ายใหญ่นะครับ ถือว่าถ่ายกว้างครับพี่น้องเป็นว่าถ่ายกว้างเลยตัวนี้
ผมก็เคยพอกล้องครับ
นี่ครับใบหลอดครบทุกตัวนะหอยพี่เนาะ
ใบโลกหลอดครบครับผมมีครับ
เอาตัวนี้ลูกที่สองประมาณร้อยห้าสิบจักเดือนแล้วในท้อง
ตัวนี้ สิบมันประมาณสี่เดือนสามเดือนสี่เดือนบอกครับมันมีในใบอยู่หรอกครับผมก็มึงจำไม่ได้ปานไหน
อ่า อ่าประมาณสี่เดือนนะครับเนาะ
ครับผมประมาณสี่เดือนครับ
ประมาณสี่เดือนท้อง
ทองเคหกแปดครับ
อ่ากาเลส เค เอฟ หกแปดลูกที่สองค่าทองส่วนสูงประมาณร้อยห้าสิบนะครับตัวนี้ เอาตำหนิมีหม่องใดบ้างครับ
ผมมีตำนี้ครับผม
อ่าตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับ นี่ครับ ชัดเจนเลยพี่น้อง
เชื่องครับผม
หน้าเขาเล็บนะครับเปิดไว้หลายปานใดครับบาทที่นี่มองเปิด
สี่หมื่นหนึ่งพันบาทครับ
สี่หมื่นกับอีกหนึ่งพันบาทพี่น้องเอ้ยนะครับงวดทองผ่านมา
กลุ่มเลยครับ
อ่าสี่ทองนะครับผมราคานะครับผมอ่าตัวแพงสุดหากว่าๆครับพี่น้องที่เหลือนี่ไต่หามาสี่หาสี่เอ็ดนี่พี่น้องเอานะครับไผกำลังหางวเลี้ยงขั้นเอาช่วงนี้พี่น้องสิไปทาให้มันลงไปขนาดไหนครับพี่น้องลงลงแบบนี้ล่ะเพราะผมอยากให้พี่น้องได้ไปเลี้ยงผมเป็นคนมานำเสนอผมก็อยากให้ผู้เบิ้งคลิปผู้กำลังหางวไปเลี้ยงได้ของดีไปเลี้ยงครับพี่น้องถามว่าราคาช่วงนี้เป็นยังไงบ้างว่าที่นะครับผมบอกเลยว่าขั้นพี่น้องฟังนะครับผมทุกโต
เอาเลยครับ งามแท้
นะครับน่าจะตัดสินเองได้ว่าต้องบอกผมว่างวดถึกหรืองวดแพงนะครับผมช่วงนี้ ผู้ใดที่
แต่ตัวนี้แต่ก่อนแปดหมื่นเก้าหมื่นเว้น
เป็นเอฟซีเหนียวแน่นลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานนี่แม่จังสี่ตะกี้นี่ผมว่าแปดสิบห้าเนี่ยนอนขัดติดทองเฟรมแบบนี้นะครับหอยวีมาขายหาหมื่นกว่าๆแล้วทองประกันให้นะครับผมทองหกเดือนพี่น้องนะครับว่าคุ้มแน่นอนนะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกครับพี่น้องมาที่นี่นะครับงวดทองมีอยู่สี่ทองมื้อนี้เดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกอีกจักหนึ่งคู่ว่าได้แบ่งกันไปเลี้ยงครับพี่น้องเดี๋ยวไปชมกัน
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับ
เอาครับผมมาอีกหนึ่งคู่แม่ลูกลูกเทพเพื่อกันครับพี่น้องแต่ว่าลูกเพิ่นนั่งบ่ได้เฮ็ดเขาไห้นะครับบ่ได้เฮ็ดเขาไห้ ลูกประมาณหกเดือนเนาะหกเจ็ดเดือน
ครับผมหกเจ็ดเดือนได้ครับ
อ่าประมาณหกถึงเจ็ดเดือนนะครับลูกสาว เป็นลูกแรกหรือลูกสองครับตัวนี้
เป็นลูกแรกเลยโอ้ลูกสองครับผมลูกสอง
อ่าลูกที่สองนะครับเนาะ
ครับครับ
อันนี้ลูกที่สองครับพี่น้องครับเบิ้งเลี่ยมโต
เป็นเชือกอยู่ดิเพิ่นหันบ่มักจับเชือกซื่อ
<laughs> นะครับเป็นคู่แม่ลูกครับพี่น้องสวยๆเลยเดี๋ยวให้ห้อยวิดึงทั้งแม่ทั้งลูกมาให้เบิ้งครับพี่น้อง
เพิ่น
แม่สูงประมาณร้อยอ่าสี่สิบห้าเนาะ
เราซี่มาไหนสิได้ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้านะครับฮอตนะครับเป็น
เพิ่นบ่เคยผูกเชือก
เอาแม่เป็นลูกผสมบรามัน
แม่แม่เพิ่นก็ผสมพันธุ์รอบหมดนะครับได้รอบหนึ่ง
ใส่พอได้ครับรอบนี้
เค เอฟ สามหนึ่งคือกันครับผม
อ่าใส่สามหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
แม่ทับเรียบร้อยผ่านรอบนะครับ
ลูกสาวก็ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
อ่าลูกสาวนี่ครับพี่น้องลูกสวยนะครับเสียแต่ว่าอ่าเขาก็ยังเฮ็ดได้อยู่เด้อครับพี่น้องเอ่อยังขุดเขาได้อยู่
เขายังให้ได้อยู่ครับเขาขึ้นหน่อยๆนึง
เบิ้งเลี่ยมโตลูกเพิ่นมาดี เอาคู่นี้เปิดไว้หลายมาได้ครับผม
เบอร์ที่หกหมื่นห้าพันบาทครับ
หกสิบห้าต่อรองได้ครับพี่น้อง
ต่อรองได้ครับผม
นี่ครับหกหมื่นห้าพันคู่แม่ลูกเด้อครับพี่น้องย้ำรอบหนึ่งเป็นแม่ลูกแม่กระทับผ่านรอบเรียบร้อยใส่สามหนึ่งลูกสาวก็เป็นลูกสามหนึ่งเนาะ
ครับผมลูกสาวสามหนึ่งครับเขายังเฮ็ดได้อยู่ครับเขายังเฮ็ดได้อยู่
อ่าลูกลูกสามหนึ่ง นี่ครับ โอ้สวยครับพี่น้องเบิ้งตะลูกเพิ่นกระคุมแล้วนะครับเบิ้งขอขาเหลี่ยมขาดีนะครับ
แม่มันก็ผ่านรอบแล้วครับ
เอา นะครับเฟรมก็ถือว่าบ่ได้แพ้คู่ที่สองเลยครับพี่น้องนะครับถือว่าบ่ได้แพ้คู่ที่สองแต่ขันมาคู่ที่สองก็ขยับเอาครับพี่น้องแต่ขันงบบ่ถึงแต่ว่าอยากได้ลูกงามๆเนี่ยกับแม่นี่ก็ถือว่าตอบโจทย์ เอาราคาอีกรอบนึงนะครับ เปิดไว้ที่
เปิดตัวได้ครับหกหมื่นห้าพันบาทครับ
หกหมื่นห้าต่อรองได้ครับพี่น้องนะครับเอา
หลงราคาครับถึงไร
เอา งวดหลายตัวเจ้าของงวดไรราคาหลงแล้วพี่น้องนะครับเอาว่าจะว่าแต่จะขายหลงราคากับพ่อนะครับผม เอาบ่เป็นหยังครับพี่น้องเบิ่งดีงัวเพิ่นอยู่นี่ผูกลามน้ำทงน้ำทาได้เบิดทุกตัวนะครับ
ขายหลงว่าขาดทุนกับใครอยู่เลย เอาคมนี่ครับนี่
เอาเดี๋ยวเบิ้ง
อีกคมหนึ่ง ลูกซีไว้
เบิ้งคู่ต่อไปนะครับ
แม่มัน
เอานะครับพูดบ่ครับแม่
เดี๋ยวอะไรแม่มาลูกก็ได้
เดี๋ยวไรแม่มาหาลูกครับพี่น้องสนใจเป็นคู่สุดท้ายหรือว่าหอยคู่สุดท้ายไหมครับ
ลูกมันขี่เรือผูกไว้ วันนี้เอาคุณสุดท้ายเลยครับเอาปิดท้ายเลย
เอาคู่สุดท้ายเลยเนาะ อ่าเดี๋ยวไอ้เพื่อนไล่แม่มาให้เบิ้งครับพี่น้องอีกหนึ่งคู่นะครับ อ่าขอมาเบิ้งอีกคู่หนึ่งว่าเป็นคู่สุดท้ายเด้อพี่น้องยังอีกสองคู่
เลขสองคู่ครับผม
สำหรับไผหาไอ้ฮินดูบาซินโค้งใหญ่ๆนะครับเอาถ่ายคลิปมีแม่กระทบฮินดูบาซินร้อยหกสิบกับงวดเท่านะครับเดี๋ยวเรามาเบิ้งคู่นี้ก่อนนะครับลูกเป็น
งบบุญครับผม
ซี วาย ศูนย์เก้าหกเนาะ
แม่ครับผม
อ่าลูกเป็น ซี วาย ศูนย์เก้าหกกับลูกประมาณ
สวยครับหน้าตาสวยครับลูกประมาณแปดเดือนเก้าเดือนครับ
อ่าแปดเดือนนะครับ อ่าลูกประมาณแปดถึงเก้าเดือนกับแม่ก็ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับไปหาร้อยสี่สิบเจ็ด แม่บ่ได้ทับเนาะ
แม่ผสมพันธุ์รอบครับผม
อ่าแม่ผสมพันรอบนะครับขันติดท้องอีกน่าจะเป็นลูกที่สามในท้องแล้วพี่น้อง
ครับผม ผสมเคเอสามหนึ่งครับ
เอานะครับเป็นงัวเขาใหญ่เขาดอครับพี่น้องเบิ้งอ่าเขาใหญ่ๆจริงๆก็บ่ทันได้แก่เด้อพี่น้องนะครับหน้าสวย
หน้าลูกงาม
หลายปานได้ครับคู่นี้เปิดไว้
หกหมื่นสามพันบาทครับ
หกหมื่นกับอีกสามพันบาทเด้อพี่น้องแม่ทับพันรอบแล้วก็พอได้ไว้ครับ
เคสามหนึ่งครับ
อ่าไซเค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องนะครับผมเอาสำหรับผู้สนใจกับทักทายอ่าหอยวีมาได้เด้อครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจสำหรับคู่นี้เดี๋ยวต่อไปไปเบิ้งงัวโบดมีสองคู่อ่ามีลูกผสมบามันแล้วก็มีฮินดูบาซิน
เอา เอาบาซินปิดไทยก็ได้ เอาบาซินปิดไทย
อ่าเดี๋ยวย่างไปเบิ้งคู่ทางพุ่นครับพี่น้อง เอาสวยๆเลยโอ้งัวเพิ่นก็ถือว่ามาผูกมาลามได้นะครับนี่บรรยากาศทงหน้าเฮาการเลี้ยงงัวนะครับอีสานบ้านเฮากับประมาณนี้แหละพี่น้องถ้ายุคใหม่คอกใดเพิ่นพ่อมีงบประมาณเนี้ยเพิ่นก็ เอาไว้คอกนะครับปลูกหญ้าให้กินแต่ว่าสไตล์หอยวิก็คือ
เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ครับหากินเอง
เลี้ยงแบบบุฟเฟ่หากินเองหอยวิเนาะ
ครับผม เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ครับพวกนี้
นี่ครับ
โอ้ต้องกินหัวอาหาร
ลามได้แต่แม่ได้เป็นจ้าฝูงเนาะ
ครับ
ที่เหลือก็ปล่อยระวังเนี่ยจะไปเข้าสวนเขานะพี่น้องนะครับเอาสมือเพิ่นก็มาพอปลูกน้ำไผ่น้ำหน้าก็ระวังกันเอา นะครับเอาคู่ต่อไปอ่าลูกสวยๆเลยพี่น้องลูกแดงๆลูกพ่ออะไรครับตัวนี้
ลูกลูกเคสามหนึ่งครับผม
ลูก เค เอฟ สามหนึ่งแม่เป็นงัวเท่าครับพี่น้องงัวเท่างัวมุมงัวโบดนี่แหละพี่น้องอ่าเท่าโบดนะครับลูกกับบ้านเห็ดเขายังเห็ดเขาได้อยู่ อ่าเป็นลูกแรกหรือลูกสองครับ
เป็นลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับแม่ร้อยสี่สิบห้าได้พี่น้อง แม่ว่าไหนทับเนาะ
ยังครับผม
อ่าเปิดไปไหนไปไหนครับคู่นี้
ผลที่ห้าหมื่นสามพันบาทครับ
ห้าหมื่นสามเห็นลูกตัวเมียยางน้ำก้นแล้วพี่น้อง อ่าผู้เอาไปเลี้ยงก็ถือว่าเห็นผลงานแล้วทั้งอ่าตัวลูกแล้วก็เรื่องโครงสร้างของแม่ตำหนิบ่มีเนาะ
ผมมีมีครับผม
เอาคู่นี้ตำหนิบ่มีเด้อครับพี่น้องให้เบิ่งรอบๆตัว ห้าหมื่นกับอีก
สามพันบาทครับผม
สามพันบาทต่อรองได้นะครับมาต่อรองเอาลูกตัวเมียสวยๆลูกอ่า
ครับผม
เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องนะครับ
ลูกแดงครับครับ
เอานะครับไผมักสไตล์ฮินดูบาซินเดี๋ยวมาเบิ่งคู่สุดท้ายครับพี่น้อง นะครับโดนๆพอเทีย
บาซินสูงร้อยเบียดร้อยเจ็ดสิบรถนี่
นะครับ <laughs> ฮินดูบาซินแม่มีร้อยหกสิบถึงร้อยหกสิบห้าได้ครับพี่น้องนะครับแต่ว่าหอยวีว่าหอยร้อยเจ็ดสิบแน่นอน
ว่าร้อยเจ็ดสิบครับแน่เพราะว่า
อ่าหอยร้อยเจ็ดสิบแท้เพิ่นว่า โอ้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ของดีของหอยวิครับพี่น้องไผมักฮินดูบาซินหูสายพอเพิ่นบ่สาวหน่อยตัวนี้
ไอ้ท้องแท้ครับผม
อ่าเป็นลูกสาวท้องแท้นะครับผม
นะครับ
นี่ครับลูกสาวของเจ้าทองแท้เดี๋ยวเบื้องหน้าเพิ่นจักหน่อยครับ นี่ครับ นี่ครับลูกสาวท้องแท้ จักเดือนแล้วครับนี่
เดือนกว่าครับผม
เดือนกว่าๆเบื้องเทียบกับแม่เพิ่นครับ
ครับผม แต่ว่าแม่แม่มันติดสัตว์แล้วนะครับอีกสิบกว่ามือก็สิทับไอ้ปลายเกี่ยวไว้ครับผม
อ่าสิใส่ปลาเกียวให้เนาะ
แม่ครับมีน้ำเชื่อแล้วครับ
นี่ครับลูกท้องแท้พี่น้อง
อีกสิบกว่ามือใส่ปลายเกี่ยวเลยครับ
เบิ้งครับ หน้าโหนกเบิ้งใบหูพี่น้อง
ให้ลูกเพิ่นได้สองเดือนก่อน
เบิ้งเหลี่ยมโต ลูกที่ไหนครับนี่
สิบ่เป็นลูกสามบ่ครับ
อ่าลูกตัวที่สามเนาะ
ครับผม
อ่าหูสายแม่เพิ่นบ่
สายแม่บ่รู้จักเลยครับ
อ่าบ่รู้เนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้ใหญ่เด้อครับแม่ร้อยเจ็ดสิบห้าได้นะครับผมเจ็ดสิบบวกไปหาร้อยเจ็ดสิบห้าพุ่นละพี่น้องผมเห็นหอยวียกแล้วตอนเบิ้งอยู่ไกลๆว่าสิว่าสูงพี่น้องมาเบิ้ง
น่าจะเป็นลูก ย่างน่าก็จะเป็นลูกเจ้าสั้นลูกยังบ่แล้วส่งนี่ <laughs> โอ้ย
นะครับเบิ้งไทยใหญ่เด้อครับพี่น้องคู่แม่ลูกคู่นี้
เลี้ยงลูกดีครับ
นี่นะครับ สวยๆลูกสาวเจ้าทองแท้นะครับกับแม่แม่ก็เป็นสัตว์แล้ว
ครับผม แม่เป็นสายแล้วครับ
นี่ครับเปี้ยแม่ใหญ่ลูก
ใส่ปลายเกียวไว้นะครับ
อ่าลูกที่สามเด้อพี่น้องอ่าทำ
มารอบนี้คือเป็นใส่ปลายเกียวครับมีน้ำเชื่อแล้ว
นี่ มีน้ำเชื่อปลาเกียวแล้วเนาะ
มีน้ำเชื่อปลายเกียวแล้วครับ
เอาไผ่มักชินดูบาซินนะครับผมอยากจะเก็บสายเกาง่วงง่ามไว้ฝาก พี่ฝากน้องไว้แม่นี่เปิดไว้หลายไปเลยครับห้อยวิ
เปิดตัวเลยเนาะเดี๋ยวไอ้ค่อยๆเอาหลังไม้ครับต้นนี้
เอานะครับ
เปิดไปมาที่ว่าแพง
โทรมาถามหลังไม่เนาะ
ไปคุยกัน ครับผม
เอาหลักแสนป่ะครับ
ว่าว่าว่าถึงว่าไหนแล้วครับว่าถึงว่าไหน
บ่ถึงครับพี่น้องบ่ถึงแสนครับพี่น้องบ่ถึงแสนเอาสนใจก็ทักทายห้อยวิมาได้เด้อครับพี่น้องนะครับหรือว่าเจ้าของท่องแท้อยากจะเก็บผลงานเจ้าท่องแท้ไว้ก็ทักทายห้อยวิมาได้
ครับผม อย่านางจาน
โครงสร้างใหญ่แม่มีร้อยเจ็ดสิบขึ้นแน่นอน
เปิดไปหูยาวปฏิว่าคือเปิดแป้งก็หูสั่นแท้ปฏิว่า
นะครับ เอาสนใจก็ทักทายห้อยวิมาได้โทรหาห้อยวิเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ไปมาก็คุยไปมาครับ ศูนย์แปดสามแปดสามศูนย์แปดศูนย์สี่หกครับแอดไลน์ก็ศูนย์หกสี่หกห้าเก้าสองสี่แปดหกครับ
ครับผม อ่า add ไลน์ อ่าสนใจ
เฟซบุ๊กกับวินัยมาละครบครับผม
อ่าสนใจก็ทักทายห้อยวิมาได้เด้อครับพี่น้องนะครับ
คุยได้ครับ
ทุกช่องทาง
หูยาวหาไม่ผู้มักน้ำ
<laughs> อยากมาชมตัวจริงมาได้ก็ขอหาวิ
บ้านน้อยกุ้มตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับเอาโทรหาหอยวิเบอร์นี้เด้อครับพี่น้องแล้วก็ช่องทางติดต่อกันตามที่แจ้งไปมาเบิงตัวจริงฮอดคอกก้อนก็ได้ย่างลงมาทงหน้ามาคัดมาเลือกเอานะครับมีหลากหลายตัวว่าได้เปิดเบอร์นี้ก็มีหลายตัวนะครับ
มีเหลือหลายอยู่นะครับไม่ได้เปิดเหลือเป็นสิบกว่าละ
ไปมักง้อหูส่งนี่ก็มีสาวหน่อยอีกสองสาวเนาะ
นี่ครับนี่
อ้าวสไตล์ฮินดูคือการหูสวยๆแบบนี้ครับ
มักหูยักษ์มักหูยักษ์กับมีหลายตัวอยู่
นี่ครับสำหรับผู้สนใจก็ทักทายมาสำหรับอีพีนี่ก็บรรยากาศตรงนี้นะจากลาพี่น้องไปซ้ำนี่ฝากไว้คอกหอยวิง่วงงามราคาเกษตรกรโดยแท้จริงครับพี่น้องเอานะครับผู้ใดว่าแพงแสดงว่าผู้นั้นไม่เคยเลี้ยงงัวอ่านะครับผู้ใดว่าราคาโอเวอร์แสดงว่าคนนั้นไม่เคยซื้องัวครับพี่น้องนะครับเอานะครับคุณภาพแบบนี้ของดีแบบนี้นะครับผมจากคอกหอยวีกับฝากพี่ฝากน้องไว้สำหรับอีพีนี้จากลาไปสวัสดีของคุณหอยวีครับผมสวัสดีคร
ครับผมครับสวัสดีครัับ
บ